หัวร้อนชิบหายเลยวันนี้ สามสามแล้วสามสามแล้วนะครับบอลโคตรพีคนะครับบอลโคตรพีค นะครับ ลุ้นคู่นี้ดีกว่าไปลุ้นคู่นี้ดีกว่าครับ บอล วี พี ของผมนะครับที่มีมากให้มากกว่าหน้าช่องครับแล้วก็มีตัวโค้ด วี พี มีให้วางไว้ให้ทุกวันนะครับเข้ามาได้เลยนะครับชุดโครงการนะครับหรือว่าตัวเน้นตัววีนะครับชื่นชอบฟุตบอลเนี่ยมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับเสียดายนะบอลจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ อ่าอย่าปล่อยให้โอกาสเลื่อนนะครับเข้าก่อนสดชื่นก่อนนะครับ เรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงนะครับ หวานเจี๊ยบครับไอพีได้ตามผมไหมครับ ไอพีมอยู่ไหนครับ ไอพีที่มันขอบอลสดไว้มันอยู่ไหนครับ ไม่ต้องเดาเลยลูกนี้ยังไงก็เข้านะครับลูกนี้ยังไงก็เข้า นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับเรียบร้อยดินาโมเคียฟ ดินาโมเคียฟโดนหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้ย โอ้โหไม่เข้า สุดโทษ จุดโทษไม่เข้า เย็ดครก เจ้าจาด ยิงตรงตัวชิบหาย ยิงไม่ห่างตัวเลยนะครับ ยิงไม่ห่างตัวเลยนะ โอ้แล้วยิงบอลเหมือนแปรบอลอ่ะ ผมนึกว่าแปรบอลนะครับ เก๊มากเลยจุดโทษลูกเมื่อกี้ ส่งไปยิงแบบส่งไปไม่มึงขอบอลสดไว้มึงอยู่ไหนครับไอพีอ่ะ สองศูนย์ครับเป็นที่เรียบร้อยครับกินเต็มนะครับไอพีนะครับมึงไปไหนแล้วนะครับ ไอเย็ดแม่หายไปเลยนะมึงเนี่ย โหบอกแล้วมีโอกาสพลิกอยู่แล้วครับมีโอกาสพลิกอยู่แล้วแม่งบอลยิงจุดโทษไม่เข้าอ่ะคิดดูดิ ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับมาได้เลทดีเอดินาโมเคียฟพอดีเลทเลยนะครับ พอดีเลทเลยหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยกินเต็มเลยนะครับ จุดโทษไม่เข้าตัวเอง สวนมาโป้งเดียวเรียบร้อยนะครับ มึงอยู่ไหนวะฮะเอพีว่ามึงอยู่ไหนวะ โอ้ลูกนี้ world class ว่ะ world class จริงๆไอสัตว์แปรจุดโทษบ้านมึงก็สอนแปรวะ ถ้าบอลมันมีอีกอะผมอยากจัดบอลสดให้อีกนะผมอยากจัดบอลสดให้อีกนะผมผมพูดตรงๆนะผมอยากจัดบอลสดให้อีกนะแต่แบบคนเข้ามาน้อยเหลือเกินนะครับแล้วก็ไม่มีให้ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลยเอางี้ดีกว่าอยากตามบอลสดนะครับอยากได้แนวทางจากผมนะครับหรือว่าอยากได้แนวทางจากเซียนท่านอื่นนะครับอยากได้ความรู้เกี่ยวกับพวกฟุตบอลนะครับในแวดวงฟุตบอลทุกเรื่องทุกสไตล์ทุกอย่างนะครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันได้เลยครับเข้าฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับมารับแนวทางได้ฟรีๆเลยนะครับมารับทัศนะบอลได้ทุกวันนะครับมีที่เด็ดมีแนวทางวางไว้ทุกวันอยู่แล้วนะครับลองเปิดใจดูนะครับลองเปิดใจดูนะครับผมให้บอลสดคู่ไหนที่ผมให้เป็นบอลสดไปเข้าทุกคู่เลย นะครับ เข้าทุกคู่เลยนะ ลองเปิดใจมาดูนะครับปัดขวาหน้าโปรไฟล์เลยนะครับเข้ากลุ่มเนี่ยปัดขวาหน้าโปรไฟล์เลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับปัดขวาหน้าโปรไฟล์อย่างเดียวเลยนะครับ หรือผมจะพิมพ์ให้ก็ได้นะครับผมจะพิมพ์ให้ก็ได้ก่อนที่ผมจะลงไลฟ์แล้วนะ ก่อนที่ผมจะลงไลฟ์แล้วนะผมให้บอลสดมามากพอแล้วนะครับผมให้มาหลายคู่แล้วนะครับ ผมให้มาหลายคู่แล้วนะครับดูผลงานกันเอาเองนะครับดูผลงานกันเอาเองได้เลยนะครับชื่นชอบนะครับอยากตามอยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ แอท จี จี เก้าเก้าเก้า มาได้เลยนะครับสามสิบมาไหม โอ้ยังนะครับอืม นะครับชื่นชอบนะครับอยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับเข้ามาติดตามผลงานนะครับเข้ามารับทัศนบอลหรือที่เด็ดบอลเนี่ยเข้ามารับได้ฟรีๆเลยนะครับ แอท จี จี เก้าเก้าเก้า มาได้เลยนะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับเพียงพี่แค่ย้ายมาลงทุนที่เดียวกับผมเท่านั้นนะครับเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับเพียงที่แค่เพียงแค่พี่นะครับย้ายมาลงทุนที่เดียวกับผมแค่นั้นเองมันเป็นกฎของกลุ่มนะครับ ผมไม่มีทำให้พี่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับดูจากผลงานที่ผมให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทเอ่ยนะครับในบอลเยอะเอ่ยในบอล นอร์เวย์นะครับ อ่า สตาร์ทคริสเตียนเซนสองหนึ่งกินเต็มครึ่งแรกนะครับคริสเตียนซุนนะครับ สูงหนึ่งลูกปอกินเต็มครึ่งแรกนะครับอินโนโวเคียบไอพีมาขอเมื่อกี้นะครับก็เข้าไปอีกแล้วนะครับ สองศูนย์ นะครับ อ่า มิทิแลนด์บอกแล้วนะครับเหมอนะครับ ไอ้บอกบอกแล้วซิเคเบิร์กเอาอยู่นะครับแต่แปลกมากลูกตะกี้ไม่น่าได้จุดโทษมิมิทิแลนด์มันมันควรชนะถ้าไอซิเคเบิร์กโง่ขนาดนี้ครับพูดจริงถ้าถ้าเจ้าบ้านโง่ขนาดนี้ไม่น่าจะชนะหรอกนะครับไม่น่าจะเสมอด้วยนะครับ โอ้ร้อนจริงๆนะแบบอย่างนี้มันหัวร้อนมากเลย คือมันไม่ได้เลยไงคือมันไม่ได้เลยไงเลยผมให้ไปสูงนะไปสูงก็มาอีกไปสูงก็มาอีกนะครับสำหรับไอ้บิทแลนด์นะครับมาแล้วสี่คู่นะครับผมให้บอลสดแล้วเข้าแล้วสี่คู่ นะครับ ไอพีหายตัวเลยนะครับ ตัวหน้าช่องตามผมได้เลยคืนนี้ผมมั่นใจผมใส่ฮักเคนเต็มครับวันนี้ผมใส่ฮักเคนเต็มกำลังนะครับวันนี้ชอบไปทางฝั่งของฮักเคนเต็มกำลังครับเลือกแล้วคัดสรรมาแล้วครับวิเคราะห์มาแล้วครับการันตีมาแล้วนะครับขอไปทางฝั่งของฮักเคนครับวันนี้กระแสมาดีจริงๆนะครับ วันนี้กระแสของฮักเคนมาดีจริงๆนะ ลองดูนะครับตัวเน้นตัว V ตัวโค้ด วี พี วันนี้ผมพูดหน้าช่องเลยนะครับลองดูนะครับใส่เน้นๆเน้นๆหนักๆได้เลยครับสำหรับฮักเคนนะครับ ใส่ฮักเคนได้เลยนะครับ ฮักเคนหนึ่งไม้ครับ ชอบมาตามได้เลยนะครับฮักเคนเต็มกำลังครับวันนี้ฮักเคนนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวทีเด็ดเน้นๆครับทีเด็ดตีกะหรี่ครับเอาไปครับสามอ่ะชุดโครงการสามตีกะหรี่นะครับมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับชุดโครงการสามตีกะหรี่นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ สำหรับตัวแรกที่ผมจะให้นะครับ สำหรับตัวแรกที่ผมจะให้นะครับในวันนี้นะครับผมมองว่าริวสตอมไปได้นะครับสามคู่จากสามลีกแล้วกันสามคู่จากสามลีกนะครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับริวสตอมไปได้นะครับ ริวสตอมไปได้นะครับ ครึ่งลูกนะครับริวสตอมไปได้ตัวที่สองไปฮักเคนครับอ่าสวีเดนไปฮักเคนนะครับ อ่าโครงการตีกะหรี่นะครับและตัวที่สามไปวีบอกครับ ตัวที่สามไปวีบอกนะครับโครงการตีกะหรี่ของผมนะครับริวสตอมนะครับฮักเคนนะครับแล้วก็วีบอกสามตัวนี้นะ ทันกดทันให้ผมหน่อยครับ ถ้าทันพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อย เรียบร้อยดีนาโมเคียฟสามศูนย์ สูงปี๊ด แจ๋วนะครับมิเทแลนด์นะครับมาอีกแล้วมีงานให้เห็นอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ราคาหายโบโลกิมวันนี้ผมมองว่าไวกิ้งเอาอยู่นะครับผมมองว่าด้วย rate นะครับด้วย rate แล้วก็ต้องการตัดแต้มอยู่แล้วนะครับมองว่าไวกิ้งไม่ดูเป็นรองเยอะครับขอใส่ไวกิ้งไปแล้วกันนะครับ ขอใส่ไวกิ้งไปแล้วกันนะครับไวกิ้งไว้อยู่นะครับไวกิ้ง เอฟ เค นะครับเอาได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเล่นเกมมาบุกเป็นทีมเยือนก็ตามนะครับโบโลกิมมันเก่งอยู่แล้วนะครับยอมรับนะครับว่าเก่งอยู่แล้วนะครับสถิติก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าโบโลกิมถล่มทางทางไวกิ้งค่อนข้างยับนะครับแต่วันนี้ถ้ามองในเรื่องของ rate นะครับมองในเรื่องของฟอร์มเนี่ยมองว่าสกอร์สูงก็ไปได้อยู่ถ้ากลัวนะ ถ้ากลัวไปสกอร์สูงได้เลยสามลูกครึ่งสามลูกปอเนี่ยอ่าใส่ไปได้เลยครับสกอร์สูงมองว่ามาแน่นะครับคู่นี้ตัดแต้มกันแบ่งแต้มกันนะครับ ขออะไรใหม่ครับอ่าไม่ทันนะครับชุดโครงการตีกะหรี่สามตัวเน้นๆนะครับชุดโครงการตีกะหรี่สามตัวเน้นๆนะครับตัวแรกไปริวสตอมครับ ตัวแรกไปริวสตอมครับตัวที่สองไปฮักเคนนะครับ ตัวที่สองไปฮักเคนนะครับตัวที่สามไปวีบอกสามตัวนี้นะครับ ริวสตอมฮักเคนวีบอกนะครับ อยากแถมอีกหนึ่งตัวไปยังบอยก็ได้นะครับอยากแถมอีกหนึ่งตัวก็ไปยังบอยก็ได้นะครับอ่าริวสตอมฮักเคนวีบอกยังบอยนะครับสี่ตัวชัวร์จัดตีกะหรี่แน่นอนครับ อ่าเอาชุดโครงการตีกะหรี่ไปเลยครับ ทันไหมครับทันไหมครับริวสตอมนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับฮักเคนสวีเดนออสเวนคานนะครับเดนมาร์กซูเปอร์ลีกวีบอกนะครับสวิตซูเปอร์ลีกนะครับยังบอยสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้นะพี่ชายผมไล่ให้แต่ละลีกแล้วนะ ผมไล่ให้แต่ละลีกแล้วนะครับ อ่าโครงการตีกะหรี่นะพี่ บอลสดสี่ตัวก็ให้เข้าหมดแล้วนะครับขอไปพักผ่อนแล้วแหละนะครับ อยากเข้ากลุ่มนะครับปัดขวาได้เลยไปหน้าโปรไฟล์ผมเลยแอดไลน์ผมมาได้เลย แอท จี จี เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวผมให้แอดมินสวยๆผมตอบนะครับอยากเข้ากลุ่มทักหาแอดมินสวยๆผมตอบได้เลยครับเอ้ยทักหาแอดมินผมได้เลยเดี๋ยวให้แอดมินผมตอบนะครับ อยากเข้ากลุ่มนะครับอยากมารับความสดชื่นเข้ามาเอาได้เลยนะครับเข้ามาเอาฟรีๆได้เลยนะครับ เข้ามาเข้ามาเอาฟรีๆนะครับเงินที่พี่ฝากฝากทุกบาททุกสตางค์นะครับจะเข้าจะเอามาลงทุนได้เต็มจำนวนนะครับไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับพี่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้ตลอดสิบห้าวันนะครับหลังจากที่พี่นะครับไม่มียอดเทิร์นไม่มีอะไรแล้วครับถึงจะโดนผลักออกจากกลุ่มนะครับเพราะมันเป็นกฎของกลุ่มนะครับเป็นกฎของสปอนเซอร์นะครับที่เขาให้ผมมาวิเคราะห์บอลให้ผู้พี่ๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มนะครับเพียงแค่พี่ปัดขวา แอท จี จี เก้าเก้าเก้า มาได้เลยครับเดี๋ยวแอดมินสวยๆผมคอยตอบอยู่นะครับ เข้ากลุ่มฟรีๆนะครับเข้ากลุ่มฟรีๆรับแนวทางฟรีๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับโอ้โหลิงกี้ ลิงบี้ ร้อยอีกนะครับ บอลงานไม่เอ่ย ดินาโมเคียฟสามศูนย์อ่ะนาทีท้ายๆอ่ะนาทีบาปทั้งหมดเลยอ่ะนาทีบาปสองเม็ดอ่ะคิดดูดิ นาทีบาปสองเม็ดอ่ะดินาโมเคียฟอ่ะ ไปไหนไว้พีวะ ถามอยู่ได้แต่ถามไม่กล้ากด คนก็เล็งเลทให้อยู่นะครับพูดตรงๆนะก่อนที่ผมจะให้พี่ลงทุนคู่ไหนเนี่ยผมไปก่อนพี่แล้วนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่สามหน้าจอนะครับโทรศัพท์สองนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์สองหน้าจอนะครับบอกพี่แค่นี้เลยนะครับผมใช้อยู่สามหน้าเออสี่หน้าจอด้วยกันนะครับเช็ค rate ด้วยนะครับเช็คตารางเล่นด้วยนะครับเช็คราคาเช็คราคาน้ำเลยเอ่อไหลลงไหลขึ้นด้วยนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้ดูแค่ตาเปล่านะครับแล้วก็ดูฟอร์มด้วยนะครับนะต้องบอกดูฟอร์มดูเอ่อการเล่นด้วยนะครับไม่ได้ดูแค่อย่างเดียวนะครับ เช็คให้พี่มาทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับฝากพี่ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเปิดใจนะครับลองเข้ามาอยู่ในกลุ่มดูนะครับก่อนที่ผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับฝากลองเปิดใจดูครับปัดขวาอยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับปัดขวาอยู่หน้าโปรไฟล์เลย แอท จี จี เก้าเก้าเก้า มาได้เลยครับมีแอดข้างหน้านะครับอย่าลืมแอดข้างหน้านะอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับแอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้แอดมินสวยๆผมคอยตอบนะครับ เข้ามาไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับลองเปิดใจมาดูนะครับถ้าท่านใดนะครับชื่นชอบในการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับท่านใดที่อยู่ในสายฟุตบอลใต้ดินอยู่แล้วนะครับน่าจะรู้จักกันอยู่ครับน่าจะรู้จักกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับหลายๆหลายๆท่านเลยนะครับว่าต้องมีเซียนต้องมีเอ่อกูรูให้ได้ตามกันนะครับลงทุนตามความชอบเนี่ยมันยากนะครับบอกเลยว่าตามความชอบมันยากนะครับอ่า พอจะมาคุมสัญญาสองปีเลยนะครับ พอสนะครับโปเอ มาริซิโอโปเซติโนจะเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการของเชลซีในฤดูกาลหน้านะครับยินดีกับเด็กเชลซีด้วยนะครับยินดีกับเด็กเชลซีด้วยนะผมว่าไม่น่าจะเอาอะไรแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็ปิด ปิดฤดูกาลด้วยผลงานที่ เลยนะครับปิดผลงานที่แบบอวยเลยนะครับพูดตรงๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ไม่งั้นก็ได้กินเต็มเลยครับเชลซีนะอยากไปเชลซีเมื่อวานเนี่ย อ่าตามนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขอทวนให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมจะขอทวนให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับตัวแรกที่ผมจะไปครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งลิวสตอมนะครับตัวที่สองครับสวีเดน ออสเวนคานสวีเดนออสเวนคานนะครับอาร์เคนนะครับไปได้นะครับไปอาร์เคนได้นะครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกไปวีบอกครับ ไปวีบอกได้เลยและตัวสุดท้ายครับสวิสซุปเปอร์ลีกไปยังบอยครับสี่ตัวนี้ครับชุดโครงการตีกะหรี่ครับ ชุดโครงการตีกะหรี่ครับไปได้เลยนะครับ เอ้าทำไม อ่าวีบอกเตะแล้วนะครับวีบอกเตะแล้วนะครับใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับตอนนี้กำลังจะเตะแล้วนะครับกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ ใส่วีบอกได้เลยนะครับถ้าถ้าอยากใส่ชุดโครงการตีกะหรี่ใส่วีบอกไปเลยครับ ลิวสตอมนะครับลิวสตอมในนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับลิวสตอมเอ่อนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ สวีเดนนะครับไปฮักเคนนะครับสำหรับลีกสวีเดนไปฮักเคนนะครับเดนมาร์กซูเปอร์ลีกเนี่ยไปวีบอกนะครับตอนนี้กำลังเตะแล้วนะพี่ชายอ่าเดนมาร์กซูเปอร์ลีกไปวีบอกนะครับและตัวสุดท้ายครับสวิสซูเปอร์ลีกไปยังบอย ยังบอยเนี่ยน่ามันน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้มาไล่อันนี้มาไล่เวลาไปเลยนะสามทุ่มสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่สามทุ่มสามทุ่มครึ่งเที่ยงเที่ยงคืนเที่ยงคืนสิบห้านะครับอ่าตามนี้นะครับสี่คู่นี้นะครับลิวสตอมฮักเคนวีบอกยังบอย สี่คู่นี้นะครับ โอเคนะครับทันไหมพี่ทันไหมถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมจะได้ทวนให้ใหม่นะครับ ผมจะได้ได้ทวนให้ใหม่ ลองไปใส่กันดูชุดโครงการตีกะลีอ่ะ ผมว่าผมจะไม่พูดแล้วนะแต่มันแลไม่เป็นสีสันเลยมันแลเงียบเกินไปนะครับแล้วผมหาตามตัวไอพีก่อนเนี่ย ไอเด็กสัตว์นี่หายไปไหนนะครับ โจเป็นไงบ้างพี่พี่โจได้ตามบ้างไหมพี่โจได้ตามสักตัวไหมพี่ โอ้โห สนามนี่ก็ โดนแฟนบอลมานี่อีกแล้วนะครับโดนแฟนบอลมาแกล้งอีกแล้วนะครับ มันลมควันอีกแล้วนะ สำหรับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกรอบตัดเชือกนะครับ แม่งมองว่าวีบอกเว้ยวีบอกหน้าเดียวเลย เอา อ่า ผมขอตัวลงไลฟ์ไปก่อนนะครับผมขอตัวลงไลฟ์ไปก่อนนะครับอยากได้เอ่ออยากได้แนวทางหรือว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับปัดขวาได้เลยอยู่หน้าโปรไฟล์ผมเลยนะครับอยู่หน้าโปรไฟล์ผมเลยนะครับทางเข้าครอบครัวนะครับอยู่หน้าโปรไฟล์ผมเลยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีทั้งสามช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับที่ผมใช้เสียงดังนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ากล้องมันอาจจะไกลหน้าไกลตาไปหน่อยครับเลยต้องใช้หลายๆอันครับอ่าผมไลฟ์สดอยู่สามช่องทางนะครับติดตามเพจ Facebook กันด้วยนะครับสำหรับตี๋ฟรีคิกนะครับ YouTube ก็มาติดตามกันได้ครับตี๋ฟรีคิกเช่นเดียวกันนะครับจะลงแนวทางไว้เหมือน TikTok ทุกๆวันเลยนะครับ จะลงแนวทางให้เหมือนกันทุกๆวันเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ติดตามด้วยละกันขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาติดตามในวันนี้เข้ามารับชมในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับแล้วลุ้นบอลให้สนุกครับพี่ชายนะครับแล้วลุ้นบอลให้สนุกเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ